เรื่องย่อตามหารักที่เธอลืมทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ทุกวันจันทร์ถึงพฤหัสเวลา สิบเก้านาฬิกา ตอนที่หนึ่ง ศรีราชาพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม แก้วกำลังจะกลับมาทำงานที่บิ๊กซีในกรุงเทพ จึงฝากชื่นแม่ของเธอให้อำพลช่วยดูแล เมื่อแก้วนั่งรถตู้มาถึงกรุงเทพ ก็พบกับจากที่มาเก็บขยะจึงแบ่งอาหารให้ ทำให้จากซึ้งใจในบุญคุณของแก้ว แก้วมาถึงบิ๊กซีก็พบกับฮิรันแฟนของแก้วที่กำลังเห่อกล้องใหม่ จึงขอถ่ายรูปคู่กับแก้วเพื่อเป็นที่ระลึก เมื่อแก้วมาทำงานก็หน้ามืด ฮิรันจึงพาแก้วมาส่งที่โรงพยาบาล หมอก็แจ้งว่าแก้วท้องได้สามเดือนแล้ว แก้วและฮิรันดีใจมาก ฮิรันจึงพาแก้วมาหาคุณหญิงวิไลแม่ของเขา เพื่อแจ้งข่าวที่แก้วท้องกับกับเขา แต่คุณหญิงวิไลก็ไม่เชื่อว่าเด็กในท้องจะเป็นลูกของฮิรัน คุณหญิงวิไลจึงบอกว่าจะรับแค่เด็ก เพราะเธอได้เตรียมออนำพาให้เป็นคู่หมั้นของฮิรันแล้ว แต่ฮิรันก็ยังยืนยันว่าเขาจะแต่งงานกับแก้วเท่านั้น จากนั้นฮิรันก็แต่งงานและจดทะเบียนสมรสกับแก้ว เมื่อแก้วคลอดลูกสาวออกมาก็ตั้งชื่อว่านิรันดา แล้วคุณหญิงวิไลและออนรำพาก็มาหาแก้วที่บ้าน พร้อมยื่นข้อเสนอเป็นเงินห้าล้านบาทและบ้านหนึ่งหลัง แลกกับฮิรันและลูก แต่แก้วไม่ยอมจึงอุ้มลูกหนีออกมา แล้วเรียกแท็กซี่ไปที่ศรีราชา แก้วพยายามโทรติดต่อฮิรัน แต่โทรศัพท์ของฮิรันแบตหมด ออนำพาจึงสั่งให้คนไปจัดการทั้งแก้วและลูก ระหว่างทางแก้วจึงฝากข้อความไว้ เมื่อฮิรันเห็นข้อความก็รีบตามมาที่ศรีราชา คนที่ออนรำพาจ้างมาก็คือจาก เมื่อจากเห็นคนที่ออนรำพาให้มาจัดการคือแก้วและลูกก็ตกใจมาก เมื่อสุดทางแก้วก็ขอให้ไว้ชีวิตลูกของเธอแล้วฆ่าเธอคนเดียว จากจึงให้วางเด็กไว้ แต่แก้วก็ต่อสู้จึงตกหน้าผาไป ชื่นกับอัมพลขับรถผ่านมาแล้วมาเจอกับแท็กซี่ที่แก้วนั่งมาจึงโทรบอกกับฮิรัน เมื่อฮิรันมาชื่นก็บอกกับฮิรันว่าแก้วกับลูกหายไป และคาดว่าจะตกหน้าผาไป ฮิรันจึงแจ้งตำรวจและออกตามหา เวลาผ่านไปหนึ่งอาทิตย์ก็ยังหาแก้วและลูกไม่เจอ คืนนั้นจากก็อุ้มลูกของแก้วมาให้ชื่น แล้วบอกว่าแก้วตายแล้ว และกำชับว่าห้ามติดต่อกับฮิรันอีก ชื่นจึงโทรไปหาฮิรันที่กำลังออกตามหาแก้วและลูก ว่าไม่ต้องหาแก้วและลูกแล้ว และต่อไปห้ามให้มาหาเธออีก ฮิรันเสียใจมากที่เสียเมียและลูก จึงกินเหล้าเมาไม้โทษว่าเป็นความผิดของคุณหญิงวิไลที่ทำให้ทุกอย่างเป็นแบบนี้ และไล่อรลำพาที่มาคอยดูแลเขา เจ็ดปีต่อมาที่ศรีราชา ชื่นเลี้ยงลูกของแก้วมาจนโต และเปลี่ยนชื่อจากนิรันดาเป็นขวัญเนตร แล้วชื่นก็สอนขวัญเนตรทำแกงรันจวนสูตรเฉพาะของครอบครัวเธอ เมื่อขวัญเนตรโต เธอก็ช่วยเยชื่นทำร้านอาหาร ระหว่างนั้นมีข่าวว่าฮิรันติดเหล้าจนเป็นโรคพิษสุราเรื้อรัง ประสาทหลอน และมีโรคแทรกซ้อน อัมพลจึงมาคุยกับเยชื่น ว่าจะไม่บอกว่าฮิรันเป็นพ่อของขวัญเนตรจริงหรือ เยชื่นก็ยืนยันว่าจะไม่บอกเพื่อความปลอดภัยของขวัญเนตร ขวัญเนตรที่แอบมาได้ยินจึงเสียใจมากที่เยชื่นไม่ยอมบอกความจริงกับเธอ เธอจึงตัดสินใจจะออกไปตามหาพ่อด้วยตัวเอง ตอนที่สองยายชื่นยอมเล่าเรื่องราวในอดีตให้ขวัญเนตรฟัง ขวัญเนตรจึงยืนยันว่าจะหาพ่อ ยายชื่นยอมให้ไป แต่กำชับว่าห้ามบอกใครนอกจากพ่อของเธอว่าเธอคือนิรันดา เพื่อความปลอดภัยของขวัญเนตร ขวัญเนตรออกเดินทางจากเกาะสีชังมาหาพ่อที่กรุงเทพกับแก้มบุ๋ม ขวัญเนตรมาหาพ่อที่ร้านอาหารครัวเปรมจันทร์แต่ก็ไม่พบ ขวัญเนตรจึงไปหาพ่อที่บ้าน แต่บังเอิญฮิรันหนีขึ้นแท็กซี่แล้วทำรองเท้าหล่นไว้ ขวัญเนตรจึงนั่งมอเตอร์ไซค์ตามไป ส่วนแก้มบุ๋มก็นั่งมอเตอร์ไซค์ตามมาแต่ก็ไม่ทัน ไผ่จึงพาไปที่ร้านครัวเปรมจันทร์แต่ฮิรันไม่ได้มา ขวัญเนตรจึงแชร์ location มาให้แก้มบุ๋ม เมื่อขวัญเนตรมาถึงที่บิ๊กซี ก็เจอฮิรันที่แผนกของสดที่แม่ของเธอเคยทำงาน ขวัญเนตรเกือบหลุดปากบอกว่าเธอคือลูกสาวของเขา พาคินลูกชายของฮิรันก็เข้ามา แล้วคิดว่าขวัญเนตรคือมิจฉาชีพ จึงโวยวายใส่เธอและรีบพาฮิรันกลับบ้าน ก่อนกลับ พาคินพาฮิรันมาที่ร้านครัวเปรมจันทร์ที่จะเปิดสาขาในห้างบิ๊กซีนี้ทำให้ฮิรันดีใจมาก ขวัญเนตรและแก้มบุ๋มกำลังคิดว่าจะยังไงกันต่อ ก็มาเจอกับพลอยใสที่กำลังโดนโจรปล้น ขวัญเนตรและแก้มบุ๋มจึงเข้าไปช่วย พลอยใสจึงชวนทั้งสองไปอยู่ที่บ้านด้วยกัน เพื่อหารค่าเช่ากับเธอและมะลิ จากนั้นพลอยใสก็เลี้ยงข้าวขวัญเนตรและแก้มบุ๋ม ระหว่างที่กินข้าวก็ได้เจอกับไผ่เพื่อนบ้านที่มากินข้าวด้วยกันเป็นประจำ เมื่อไผ่เจอแก้มบุ๋มจึงจีบเธอต่อ ขวัญเนตรโทรมาหาเยชื่น แล้วบอกว่าเธอเจอพ่อแล้ว แต่ยังไม่ทันได้บอก พาคินลูกชายของฮิรันก็มาขวางไว้เสียก่อน ขวัญเนตรจึงขอเยชื่นอยู่กรุงเทพต่ออีกสักพัก ส่วนฮิรันเมื่อเจอขวัญเนตรก็เอาแต่นั่งเหม่อและคิดว่าเธอเหมือนกับแก้วมาก บอกใครก็ไม่มีใครเชื่อ หาว่าเขาเมาและเพ้อไปเอง ออนลำพาจะไล่ปุ้ยออก เพราะดูแลฮิรันไม่ได้ แต่คุณหญิงวิไลก็มาห้ามไว้ เพราะปุ้ยเป็นคนของเธอ จากนั้นชานนท์เก้านาฬิกาที่ไปซ่อมมาให้พาคิน แต่พอพาคินจะจ่ายค่าซ่อม ชานนท์ก็บอกว่าไม่ต้อง ถือว่าเป็นของขวัญวันเปิดร้านใหม่ เมื่อออนรำพามาเห็นก็ต่อว่าชานนท์จนชานนท์หลุดปากว่าพาคินก็คือลูกของเขากับเธอ อรลัมพาโกรธมากและย้ำไม่ให้ชานนท์บอกใครเพราะเธออยากให้ภาคินได้ทุกอย่างในบ้านหลังนี้ วันต่อมาพลอยใสก็พาขวัญเนตรและแก้มบุ๋มมาสมัครงานที่บิ๊กซี โมจึงให้ขวัญเนตรอยู่แผนกของสดและแก้มบุ๋มอยู่แผนกเบเกอรี่ตอนที่สามพลอยใสมา present งานในห้องประชุมแล้วบอกว่าทั้งหมดเป็นไอเดียของมด วายโยจึงถามรายละเอียดของงานมดตอบไม่ได้พลอยใสจึงช่วยตอบแทนเมื่อออกจากห้องประชุมวายโยก็ซื้อน้ำมาให้ใส แล้วถามว่าทั้งหมดเป็นไอเดียของเธอใช่ไหม เธอก็ปฏิเสธเพราะไม่อยากมีปัญหากับหัวหน้างานวายโยก็เข้าใจแต่อยากให้เธอกล้ากว่านี้ฮิรันมาประกาศที่บิ๊กซีเพื่อหาขวัญเนตรเมื่อฮิรันเจอขวัญเนตรเขาก็ขอเป็นเพื่อนกับเธอเพราะที่บ้านไม่มีใครเข้าใจเขาเลย จากนั้นฮิรันก็กดเงินให้ขวัญเนตรสองหมื่นเพื่อขอบคุณที่เธอช่วยเก็บรองเท้ามาให้เขา วายโยจึงโทรบอกภาคินให้มาดูพ่อแล้วเขาก็ไปช่วยชานนท์ตามตัวฮิรัน ฮิรันหนีไปกับขวัญเนตรแล้วยอมบอกว่าเขาให้เงินเธอครึ่งหนึ่งแต่อีกครึ่งเขาจะมาขอจากเธอเพื่อไปซื้อเหล้า แล้วฮิรันก็เห็นที่ที่เขาขอแก้วแต่งงานทำให้ฮิรันเป็นแพนิคภาคินมาเห็นพอดีจึงรีบพาพ่อไปส่งโรงพยาบาล เมื่อฮิรันปลอดภัยภาคินก็มาสอบถามจากขวัญเนตรขวัญเนตรจึงอธิบายทุกอย่างให้ฟังและเอาเงินคืนภาคินแต่ภาคินไม่รับเพราะพ่อของเขาให้เธอแล้ววายโยจึงถามว่าทำไมภาคินยังให้เงินเธอภาคินจึงบอกว่าจะดูต่อไป ว่าเธอเป็นคนยังไงกันแน่เมื่อขวัญเนตรกลับมาที่บ้านพวกมาลีก็มาแอบฟังขวัญเนตรกับแก้มบุ๋มคุยกันจนแก้มบุ๋มเกือบหลุดปากแต่ขวัญเนตรก็ห้ามไว้ได้ทันขวัญเนตรจึงโกหกกับทุกคนว่าที่เธอเข้าหาฮิรันเพื่อตามหาพ่อของขวัญเนตรที่เป็นลูกของฮิรันทุกคนจึงเข้าใจ ที่โรงพยาบาลฮิรันเพ้อถึงขวัญเนตรเมื่อออนำพาได้ยินก็ถามชานนท์แต่ชานนท์ไม่รู้จักออนำพาจึงโทรถามมดแล้วออนลำพาก็ให้ส่งรูปขวัญเนตรไปให้วันรุ่งขึ้นขวัญเนตรก็ขอให้พลอยใสและมะลิช่วยถามวายโยว่าฮิรันพักอยู่ที่โรงพยาบาลไหน พลอยใสจึงรับปากว่าจะช่วยถามวายโยให้เพราะต้องคุยงานกันอยู่แล้วเมื่อพลอยใสประชุมงานกับวายโยเสร็จก็แอบถามว่าฮิรันพักอยู่ที่โรงพยาบาลไหนเผื่อมดให้จัดกระเช้าไปเยี่ยม partner วายโยจึงบอกว่าอยู่โรงพยาบาลจากเวชห้องสามศูนย์สองและถือโอกาสชวนพลอยใสกินข้าวแต่เป็นวันอื่นเพราะวันนี้เขาติดงานตอนที่สี่ขวัญเนตรมาเยี่ยมฮิรันที่โรงพยาบาลพยาบาลที่เคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ก็โทรบอกภาคินเมื่อขวัญเนตรมาถึงที่ห้องพักของฮิรันฮิรันกำลังฝันร้ายถึงแก้วและนิรันดาเมื่อฮิรันฟื้นขวัญเนตรจึงถามจึงถามถึงแก้วฮิรันจึงเล่าให้ฟัง ส่วนภาคินก็แอบฟังขวัญเนตรและฮิรันคุยกัน มดโทรมาหาอรลัมพาและส่งคลิปจากกล้องวงจรปิดของฮิรันและขวัญเนตรมาให้ อรลัมพาจำขวัญเนตรได้จึงสั่งให้ชานนท์ขับรถไปหาฮิรันที่โรงพยาบาล ฮิรันคุยกับขวัญเนตรไปสักพัก ภาคินก็มาลากตัวขวัญเนตรออกมาและกล่าวหาว่าเธอเป็นพวกมิจฉาชีพและยังขู่ว่าถ้าเธอยังยุ่งกับพ่อของเขาอีกเขาจะจัดการกับเธอขั้นเด็ดขาดระหว่างนั้นฮิรันก็ออกมาตามหาภาคิน ขวัญเนตรจึงรีบกลับไป เมื่อขวัญเนตรกลับมาที่บ้านก็โทรมาเล่าให้ยายชื่นฟังว่าฮิรันอยากจะไถ่โทษกับยายชื่นแต่ยายชื่นก็ยืนยันว่าจะไม่พบกับฮิรันและเร่งให้ขวัญเนตรรีบบอกพ่อแล้วรีบกลับมา ชานนท์กลับไปส่งอรรัมภาแล้วซื้อของโปรดของภาคินมาให้ ภาคินเห็นว่าของเยอะเลยชวนชานนท์ไปกินด้วยกันฮิรันกลับบ้านมาพักรักษาตัวก็เอาของของแก้วและนิรันดามาดูระหว่างนั้นภาคินก็เข้ามาและบอกว่าเขาจะช่วยตามหาแม่ของแก้วฮิรันจึงเล่าให้ภาคินฟังว่าหมอบอกเขาว่าเขาอาจจะอยู่ได้อีกไม่นานฮิรันจึงทำพินัยกรรมยกครัวเปรมจันและทรัพย์สินครึ่งหนึ่งของเขาให้ภาคินส่วนอีกครึ่งเขาจะยกให้กับแม่ของแก้วเพื่อชดเชยสิ่งที่แม่ของแก้วต้องสูญเสียลูกและหลานไป เมื่อภาคินได้ยินเรื่องราวทั้งหมดเขาก็บอกว่าจะช่วยตามหาแม่ของแก้วด้วยแต่ภาคินก็ขอให้พ่อรักษาอาการที่ป่วยฮิรันจึงตอบตกลงออนรำพาที่แอบได้ยินเรื่องราวทั้งหมดทำให้โมโหมากที่เธอไม่เธอไม่ได้อะไรเลยจากพินัยกรรมเธอจึงสั่งให้ชานนท์ตามหาตัวแม่ของแก้วให้เจอก่อนพวกฮิรันมดตามพลอยใสมาและสั่งให้เธอเอาของไปใส่ในตู้ล็อกเกอร์พลอยใสไม่อยากทำมดเลยทวงบุญคุณที่เคยช่วยแม่ของเธอ ระหว่างที่พลอยใสกำลังจะไปที่ตู้ล็อกเกอร์ก็พบกับวายโย วายโยจึงบอกกับพลอยใส ว่าถ้ามีใครให้เธอทำอะไรที่ไม่อยากทำก็บอกเขาได้แต่สุดท้ายพลอยใสก็ทำไม่ได้และเอาของมาคืนมด มดจึงขู่ว่าถ้าเธอไม่ทำเธออาจจะต้องออกแทนขวัญเนตรก็ได้ วายโยจึงเข้ามาขัดแล้วให้พลอยใสไปทำอย่างอื่นเพื่อช่วยเธอมดกำลังจะกลับอรลัมพาก็โทรมาถามความคืบหน้าแต่มดไม่รับอรลัมพาจึงมาหามดและขู่ว่าจะแฉเรื่องในอดีตมดจึงเล่าให้ฟังว่าคนที่ใช้ไปไม่กล้าทำเพราะขวัญเนตรเป็นคนดีและเธอก็แค่มาตามหาพ่อยิ่งออนรำพารู้ว่าขวัญเนตรมาจากชลบุรีก็ยิ่งเอะใจ ตอนที่ห้าภาคินส่งคนไปสืบหาเยชื่นแม่ของแก้วระหว่างนั้นขวัญเนตรก็มาสมัครเป็นผู้ช่วยแม่ครัวในร้านครัวเปรมจันทร์ตอนแรกภาคินจะไม่รับแต่ขวัญเนตรขอแสดงฝีมือภาคินจึงให้ทำแกงรันจวนปลาหมึกไข่เมื่อขวัญเนตรทำเสร็จภาคินก็พบว่าอร่อยมากแต่ก็ไม่รับขวัญเนตรอยู่ดีเพราะรู้เจตนาของเธอ พาคินเอาแกงรันจวนกลับมาที่บ้านให้คุณหญิงวิไลและฮิรันกิน ฮิรันจึงให้พาตัวคนที่ทำแกงรันจวนมาพบเขา เพราะแกงนี้เป็นรสชาติเดียวกับที่แก้วเคยทำ ออนลำพามาด่าขวัญเนตรในที่ทำงาน ทำให้เพื่อนร่วมงานต่างนินทาว่าขวัญเนตรเป็นชู้กับฮิรัน พลอยใสมะลิจึงแนะนำให้ขวัญเนตรบอกฮิรัน ขวัญเนตรจึงรับปากแบบขอไปที พลอยใสกับมะลิจึงเอะใจ ว่าขวัญเนตรอาจจะโกหกพวกเธอเรื่องตามหาพ่อ ส่วนจักรก็อยู่กับข้าว และข้าวก็คือแก้วนั่นเอง ขวัญเนตรกับแก้มบุ๋มกำลังจะกลับบ้าน ไผ่กับเพื่อนวินจึงขับรถมาส่ง ระหว่างทางก็มีคนมาดักทำร้าย และขู่ให้เธอเลิกยุ่งกับฮิรัน แล้วให้กลับบ้านไปซะ พาคินก็มาช่วยขวัญเนตรไว้ได้ทัน แต่เขาก็โดนคนร้ายฟันที่แขน ขวัญเนตรกับแก้มบุ๋มจึงพาพาคินและไผ่ไปหาหมอ พาคินจะพาขวัญเนตรไปแจ้งความ แต่ขวัญเนตรไม่ไป และให้พาคินไปบอกแม่ของเขาว่าอย่าทำแบบนี้กับเธออีก เมื่อพาคินกลับมาที่บ้านก็ถามแม่ แต่อรลำพาก็ปฏิเสธ ฮิรันได้ยินก็ต่อว่าอรลำพาและออกไปหาขวัญเนตร แต่ก็หน้ามืดเสียก่อน พาคินจึงพาพ่อไปพัก คืนนั้นขวัญเนตรฝันถึงพ่อกับแม่ วันรุ่งขึ้นจึงลุกขึ้นมาใส่บาตรให้กับแม่ ระหว่างที่เตรียมของใส่บาตร พลอยใสกับมะลิก็มาช่วย และแอบถามถึงพ่อของขวัญเนตร แก้มบุ๋มจะเอารูปพ่อของตัวเองมาบอกว่าเป็นพ่อของขวัญเนตร เมื่อมะลิได้ชิมแกงรันจวนของขวัญเนตร ก็บอกว่ารสชาติเหมือนที่น้าของเธอทำให้กิน ขวัญเนตรจึงฝากไปให้น้าของมะลิชิม ตอนที่หก มะลิเอาแกงรันจวนมาให้ข้าวและจักชิม ข้าวบอกว่ารสมือเหมือนเธอมาก มะลิเลยเล่าว่าเป็นสูตรที่บ้านของขวัญเนตร และเธอก็มาจากชลบุรี เมื่อแก้วได้ยินว่ามาจากชลบุรี เธอก็ฉุกคิดและปวดหัว จากจึงพาข้าวไปพัก คืนนั้นจากมานึกถึงวันที่เขาถูกสั่งให้ไปฆ่าแก้ว แท้จริงแล้วเขาไม่ได้ฆ่าเธอ เขากลับช่วยเธอไว้จากการตกเขา แต่แก้วความจำเสื่อม จากจึงโกหกว่าเขาและแก้วเป็นคนรักกันมาสองปีแล้ว และเขาก็พาเธอมาอยู่ด้วยกัน ระหว่างนั้นแก้วเห็นแหวนที่ฮิรันให้ไว้เลยเกิดปวดหัว จากจึงขโมยแหวนไปโยนทิ้งน้ำ แล้วจากก็บอกแก้วว่าเธอชื่อข้าว จากกับข้าวจึงอยู่ด้วยกันมาจนถึงปัจจุบัน ฮิรันมาถามกับพาคินว่าตามคนที่ทำแกงรันจวนได้หรือยัง พาคินจึงโกหกว่าคนงานทำใบสมัครของเธอหายไป ฮิรันจึงได้แต่เสียใจ พาคินเอาเรื่องราวทั้งหมดมาเล่าให้วายโยฟัง วายโยบอกให้พาคินบอกฮิรันว่าขวัญเนตรเป็นคนทำ แต่พาคินยืนยันว่าจะไม่บอก เพราะกลัวว่าพ่อจะเตลิดเรื่องขวัญเนตรไปมากกว่านี้ ขวัญเนตรมาดักรอฮิรัน ระหว่างนั้น คุณหญิงวิไลมาดูงานก่อนเปิดร้าน แต่เกิดอุบัติเหตุ ขวัญเนตรจึงมาช่วยไว้จนมีแผล คุณหญิงวิไลจึงพาไปทำแผล ระหว่างนั้น คนขับรถก็โทรมาบอกคุณหญิงวิไลว่ารถยางแตก ขวัญเนตรจึงอาสานั่งรถแท็กซี่มาส่งที่บ้านฮิรัน เมื่อมาถึงที่บ้าน คุณหญิงวิไลก็ชวนขวัญเนตรไปพักก่อนแล้วค่อยกลับ เมื่อขวัญเนตรเข้ามาในบ้านก็เจอกับฮิรันที่ไม่ยอมกินยา จนเห็นภาพหลอนเห็นขวัญเนตรเป็นแก้ว จากนั้นขวัญเนตรก็พูดหวานล้อมจนฮิรันยอมกินยาในที่สุด วายโยชวนพลอยใสมากินข้าว และขอให้เธอช่วยตามสืบคนทุจริตในองค์กร พลอยใสจึงตอบตกลงที่จะช่วยวายโย ออนนำพามาถามชานนท์ว่าเรื่องที่ให้ไปสืบได้เรื่องถึงไหนแล้ว ชานนท์บอกว่าเขาเห็นคนของพาคินกำลังสืบเรื่องนี้เช่นกัน แต่ยังไงเขาก็ต้องสืบให้ได้ก่อนอย่างแน่นอน ระหว่างที่ชานนท์ออกจากห้องของออนรำพา คุณหญิงวิไลก็มาแอบเห็นพอดี เช้าวันต่อมา คุณหญิงวิไลก็มาถามออนรำพาว่าใช้ชานนท์ไปทำอะไรหรือเปล่า แต่ออนรำพาก็ปฏิเสธ ตอนที่เจ็ดฮิรันพาคินและครอบครัวมาเปิดร้านครัวเปรมการสาขาที่เก้าที่บิ๊กซี ระหว่างนั้นขวัญเนตรและแก้มบุ๋มก็มาที่งาน พาคินและออนลำพาไม่ยอมให้เข้า แต่ก็ขัดฮิรันและคุณหญิงวิไลไม่ได้ เพราะขวัญเนตรเป็นแขกของทั้งสอง ขวัญเนตรบอกกับฮิรันว่าถ้าจบงานแล้วเธอมีเรื่องจะบอกฮิรัน ระหว่างนั้นพาคินก็เข้ามาต่อว่าขวัญเนตร และเขาก็รู้ทันขวัญเนตรตลอด แก้มบุ๋มมาเจอไผ่ในงานที่ทำงานหนักจนป่วย จึงมาเล่าให้ขวัญเนตรฟัง ขวัญเนตรจึงแซวว่าเธอเป็นห่วงไผ่ซะแล้ว ออนนำพาจึงมาคุยกับมด ให้หาทางไล่ขวัญเนตรออก มดจึงเรียกขวัญเนตรให้ไปคุยกับเธอ จากนั้นมดก็พาขวัญเนตรมาพบกับออนรำพาที่ห้องเก็บของ ระหว่างที่ออนลำพาและมดจะทำร้ายขวัญเนตร แก้มบุ๋มก็ตามคนมาช่วยขวัญเนตรไว้ได้ทัน ออนลำพาจึงคาดโทษขวัญเนตรไว้ เมื่อขวัญเนตรและแก้มบุ๋มกลับเข้ามาในงาน ไผ่ก็ไปช่วยแม่ครัวยกหม้อแกงรันจวน แต่ไผ่หน้ามืดเลยทำหม้อแกงหกใส่แม่ครัว จนต้องพาแม่ครัวไปหาหมอก่อน ฮิรันจึงมาทำแกงรันจวนแทน แต่อาการกำเริบ พาคินจึงมาขอให้ขวัญเนตรช่วยทำแกงรันจวน เมื่อขวัญเนตรทำเสร็จ ทุกคนชิมก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอร่อยมาก ส่วนฮิรันก็ติดใจเพราะรสชาติแกงรันจวนเหมือนกับแก้วมาก จึงไปถามขวัญเนตรต่อหน้าทุกคน ขวัญเนตรจึงปฏิเสธฮิรันทำให้เขาเสียใจมาก วันต่อมาพาคินมาหาขวัญเนตรที่บ้านเพื่อขอบคุณ และมาชวนเธอไปทำงานพิเศษที่บ้าน โดยให้เธอไปเป็นแม่ครัวพาร์ทไทม์ขวัญเนตรจึงตอบตกลง